สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพี่หนุ่มแกตั้งชื่อว่าจักรวาลคุณดิวอริสรานะครับ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า มีโบรกเกอร์ ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อคุณเกต ซึ่งคุณเกตเนี่ยก็เหมือนกับไปได้ยินข่าวจากคุณเทศนะครับ คุณเทศก็อยู่ในวงการเดียวกัน ประมาณว่ามีคนจีนนะครับ ชื่อคุณชาญ มีเงินดอลลาร์อยู่ประมาณ สาม ล้าน แต่ว่าติดอยู่ที่ประมาณติดอยู่ที่สถานทูตนะครับ แล้วก็ต้องการเงินไทยประมาณเหมือนเอาไปแบบไปไถ่ประมาณ สามล้านสอง แลกกับตัวเงินดอลลาร์ สาม ล้านก็คือประมาณ เก้าสิบเก้า ล้านบาทนะครับ ประมาณนั้น ก็ทางคุณเกตก็ เหมือนกับโอเครู้ข่าวนี้แล้วก็ เหมือนพยายามหาคนที่จะแบบ มาลงทุนร่วมนะครับ ประมาณนั้นเพื่อจะได้แบบแลกเงินเอาเงินก้อนนี้ออกมานะครับ จนได้ไปรู้จักกับคุณแมน ซึ่ง คุณเกตที่แกทำโบรกเกอร์แกก็แบบเหมือนทำนายหน้าขายที่ด้วยอะไรเงี้ย ก็ได้เจอกับคุณแมนนะครับ ซึ่งคุณแมนก็ โอเคพาไปดูที่กันแต่สรุปว่าไอ้เรื่องที่ก็คือจบไปว่าไม่สำเร็จนะครับเหมือนกับที่มันไม่โอเคอะไรประมาณนั้น แล้วก็ทาง ชาญที่เป็นคนจีนก็เหมือนกับเร่งมาว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวไม่มีใครเอาใช่ไหมไม่งั้นจะยกเลิกแล้วจะกลับประเทศแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเป็นที่มาว่าคุณเกตก็เลยเอาเรื่องเนี้ยไปบอกคุณแมนนะครับ ว่าแบบเนี่ยมันมีการลงทุนแบบนี้อยู่นะเอาเงินมาสามล้านสองแล้วเดี๋ยวได้เก้าสิบเก้าล้านประมาณนั้นนะครับ ก็ เป็นที่มาของที่คุณแมนเนี่ยไปยืมเงินคุณดิวอริสรา ซึ่งพี่หนุ่มแกก็ถามย้ำนะครับว่าตกลงเป็นเงินใคร ในทำนองไหน เพราะมันก็จะมีข่าวว่าเป็น คุณดิวอริสราเป็นคนลงทุนเองนะครับ แต่คุณแมนแกก็ยืนยันว่าเป็นคนรู้จักกับคุณดิวแล้วก็ยืมเงินกันบ่อยๆนะครับ อันนี้ก็เลยไปยืมเงินคุณดิวเพื่อจะมาแบบเอ่อลงทุนในไอตัว ไอเงินดอลลาร์สามล้านนี่นะครับ ประมาณนั้น แล้วคราวนี้โอเค ก็เลยมีการโอเค พบปะเอ่อเหมือนกับมีการนัดคุยกันนู่นนี่นี่นั่นนะครับ จนก็คือได้ไปเจอกับตัวคุณชาญและและในวันนั้นนะมันก็จะมี มีอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ชื่อคุณโอ๊ตคุณโอ๊ตเนี่ยเป็นเหมือนบอดี้การ์ดของทางคุณดิวที่จ้างไว้แล้วเหมือนกับไอ้เงินก้อนเนี่ยสามล้านกว่าเนี่ยก็เลย ทางคุณดิวก็เลยส่งคุณโอ๊ตมาเพื่อแบบเหมือนตามคุ้มครองเงินนะครับ ประมาณนั้นปกติแกบอกว่าแกจะคุ้มครองทางคุณดิวกับครอบครัว แต่เนี้ยก็เหมือนคุณดิวส่งมาว่าแบบเพราะเงินสามล้านมันก็ก็เยอะใช่ไหมครับก็เลยส่งคุณโอ๊ตมาเฝ้าประมาณนั้น แล้วระหว่างการเจรจาคุยกันก็มีวางมัดจำไปก่อนสามแสนนะครับ แต่ปรากฏว่า อ พอเจ้า เจ้าชาญคนจีนเนี่ยแยกไปปุ๊บคุณโอ๊ตแกก็สะกดรอยตามแล้วไอ้ตาชาญดันรู้นะครับ ก็เลยแบบเหมือนย้อนกลับมาว่าเอ้ยงั้นไม่ทำแล้วเนี่ยมีคนสะกดรอยตามฉันนั่นนี่นี่นั่นอะไรนะครับ ก็เลยเป็นการที่มาของการยกเลิกการสะกดรอยตามเพราะเหมือนเจ้าเจ้าชาญไม่ไม่พอใจนะครับ ประมาณนั้นอ่ะและสุดท้ายก็คือสุดท้ายว่ามันก็มีการตกลง ยอมรับกันจริงๆ แล้วก็มันก็จะมีตัวละครเพิ่มมาคือชายผิวสีนะครับ ที่แบบพาไปดูเงินที่ลานจอดรถของโรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ทางคุณเกดแกก็แบบเหมือนเอาตัว black light black light คือตัวที่ที่ที่เวลาสมมติเราไปแลกเงินนะครับ มันจะมีการแบบหรือไปธนาคารจะมีการเช็คลายเซ็นอะไรเงี้ยที่มันจะเป็นเครื่องสะท้อนนะครับประมาณนั้นก็คือไปเช็คละ มันจะมีการเปิดกระเป๋าอยู่สองเปิดกระเป๋าปลดล็อกที่จะเป็นตัวรหัสนะครับ แล้วก็มีการไขกุญแจตัวกล่องที่เก็บเงินอะไรเงี้ยประมาณนั้น แล้วก็มีการอ่ะใช้ black light เช็คแล้วโอเคว่าเงินแท้แน่นอนนะครับ ประมาณนั้นก็เลย สุดท้ายก็คือโอเค ยอมทำธุรกรรมนี้นะครับ ประมาณนั้น แต่มันจะมีจุดที่พูดไม่ตรงกันก็คือคุณเกศบอกว่าเนี่ยระหว่างที่เดินไปเพื่อจะตามชายผิวสีไปเอาเงินนะครับ มีการเหมือนกับคุณคุณเกศว่าคุณแมนเดินเร็วมากเดินนำไปส่วนเพื่อนของคุณแมนอีกคนหนึ่งอ่ะ แยกไปคุยโทรศัพท์ แล้วไม่ได้เหมือนไม่ได้แบบมาจังหวะเดียวกัน แล้วพอเหมือนทางคำบอกเล่าของคุณเกศบอกว่าเหมือนแต่นึกภาพไม่ออกกันนะ <laughs> เหมือนกับ พ้นมุมพ้นมุมของเหลี่ยมของตึกของชั้นนั้นอะไรเงี้ยครับ ปรากฏว่ามันมีการแลกเงินกันเรียบร้อยแล้ว แล้วคุณเก๋ก็ตะโกนท้วงว่า เอ้ยอย่าลืมขอกุญแจกับรหัสนะไม่งั้นเดี๋ยวได้ของมาแล้วเปิดไม่ได้ แต่ทางคุณแมนบอกไม่จริง คุณเกศคุณแมนแล้วก็เพื่อนคุณแมนเนี่ยเดินคู่เดินไปพร้อมกันหมดเลย แล้วก็เห็นนะ เวลานั้นที่มีการแลกกันแล้วก็ไม่ได้ท้วง แล้วปรากฏว่า ชายผิวสีหรือ ตาตาชาญเนี่ยชายผิวสีก็เหมือน ขึ้นลิฟต์หายไปขึ้นลิฟต์ลงลิฟต์หายไปส่วนตาชาญก็เดินแยกไปทางหน้าโรงแรมแล้วก็หายไป ก็เลยกลายเป็นว่าได้กระเป๋าเงินมานะครับแต่ว่าไม่ได้ทั้งกุญแจแล้วก็ไม่ทั้งรหัสก็อ่ะก็เลยทั้งหมดก็เลยพากันไปเปิดห้องนะครับเพื่อจะปรับโอเคมาแบ่งเงินกันประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าเปิดไม่ได้ก็เลยต้องเรียกช่างกุญแจมามามาเหมือนแบบมันมีช่างกุญแจเฉพาะนะครับก็มาเรียกเปิดทั้งกระเป๋าแล้วก็เปิดทั้งกล่องประมาณนั้นแต่ปรากฏว่าพอเปิดออกมากลายเป็นว่า เงินสามล้านที่ในในกล่องนั้นน่ะกลายเป็นของปลอมทั้งหมดนะครับก็เลยเป็นเรื่องขึ้นมาที่มันเป็นข่าวว่าจะมีการกักขังหน่วงเหนี่ยวกันที่แบบ และเกี่ยวข้องกับคุณอดิศรามันก็คือเป็นจุดนี้แหละครับที่แบบว่าเพราะว่ามันจะมีคุณโอ๊ตที่เป็นบอดี้การ์ดคุณแมนที่ยืมเงินคุณดิวก็เลยกลายว่ามันมีการคุยกันว่าจะทำยังไงจะหาทางออกร่วมกันยังไงเพราะตอนนี้มันโดนโกงไปแล้วแล้วมูลค่าเงินมันถึงสามล้านสองที่มันโดนโกงไปประมาณนั้นนะครับก็จากคำบอกเล่าของคุณเกศก็จะบอกว่าอันเนี้ย เธอโดนกักขังหน่วงเหนี่ยวทำให้ผลจากการข่มขู่คุกคามครั้งเนี้ยทำให้เธอมีอาการแบบซึมเศร้ามีปัญหาทางจิตที่ต้องรักษาแล้วก็ยังต้องรักษามาถึงทุกวันนี้ใครจะรับผิดชอบประมาณนั้นนะครับแต่ฝั่งของคุณแมนก็จะออกมาโต้เถียงนะบอกว่ามันไม่ใช่การกักขังหน่วงเหนี่ยวมันคือการหาข้อตกลงร่วมกัน แล้วก็เปิดห้องเพนท์เฮาส์ให้อยู่ เอ่อแล้วก็มีการสั่งอาหารมาให้กินตลอดเวลา เอ่อมีการ ไม่ได้ห้ามออกไปไหนก็คือออกไปข้างนอกได้แล้วมีคุณเกศก็มียืนยันว่าได้กลับบ้านไปวันหนึ่งนะครับประมาณนั้นแล้วก็ เอ่อก็มีคลิปว่ามันมีการดื่มกันช่วงของทุกคืนมีการชนแก้วกันมีการเชียร์ให้ร้องเพลงอะไรเงี้ย ทางคุณแม่บอกเนี่ยนี่เหรอกักขังหน่วงเหนี่ยวในเมื่อคุณก็แบบ enjoy ขนาดนี้ประมาณนั้นนะครับมันก็เลยกลายว่าเหมือนข้อมูลมันไม่ตรงกันและทางทางแม่คุณเกศก็มานั่งในรายการนะครับแกก็เหมือนกับ ก็เข้าใจว่าก็คงต้องต้องอยู่ข้างลูกเพราะว่าลูกโดนขนาดนี้แกก็มองว่าอ้าว มันคือการกักขังหน่วงเหนี่ยวเพราะว่ามีการข่มขู่เรื่องแบบต้องเอาเงินมาใช้งี้งี้งั้นอะไรนะครับแล้วก็ลูกก็เลยเป็นอาการประมาณนี้แล้วก็เธอก็สงสัยว่าเนี่ยทำไมถึงแบบ เอ่อไม่แจ้งความมันโดนโกงขนาดนี้ประมาณนั้นก็คุณแมนก็ตอบว่าที่ไม่แจ้งความเพราะจุดเริ่มต้นคือคุณเกศที่เอาโปรเจกต์นี้เข้ามาแล้วมันเป็นเงินปลอมอันเนี้ยมันจะโดนข้อหาว่าแบบ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องพันธบัตรปลอมอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวลูกคุณแม่จะติดคุกนะซึ่งคุณแม่ก็ยืนยันว่าไม่อันนี้มันคือผิดกฎหมายถ้าลูกทำผิดก็ต้องก็ต้องรับผิดไปตามนั้นนะครับประมาณนั้นแล้วมันก็เลยมีการแบบเถียงไปเถียงมากันไม่จบอะไรเงี้ยจนพี่หนุ่มก็เอองั้นเดี๋ยวไปเคลียร์หลังรายการละกันเพราะว่า เอ่อมันมองกันคนละมุมนะครับประมาณนั้นแล้วก็มันก็จะมีอีกหนึ่งตัวละครที่ที่ชื่อคุณเท็ดใช่ไหมที่เป็นจุดเริ่มต้นของวงการโบรกเกอร์ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่ามันมีแบบ เอ่อวงการแบบนี้ด้วยเลยนะครับประมาณนั้นซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นโจทย์ของทางคุณกันจอมพลังคุณกันจอมพลังมาเกี่ยวในเรื่องนี้เพราะมันมีคนไปพูดว่าเอ่อมันมีข่าวออกมาว่าเอ่อคุณกันรู้เรื่องนี้คุณกันค้าอาวุธสงครามนั่นนี่นี่นั่นก็คือ ตัวที่มาก็คือคุณเท็ดที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่ที่คู่มากับคุณเกศนะครับซึ่ง ทาง คุณเท็ดก็ยอมรับนะครับว่ามีการอ้างชื่อจริงๆก็ขอโทษขอโพยกันไปประมาณนั้นนะครับซึ่งคุณกันก็บอกว่า เอ่ออ้างก็อ้างแต่เรื่องดีๆแต่อย่ามาอ้างเรื่องเดือดร้อนอะไรเงี้ยเพราะมันก็แบบ คุณเท็ดบอกเนี่ยเออไอเรื่องอาวุธสงครามคือได้ยินมาประมาณนั้นแล้วได้ยินมาก็เลยมาพูดต่อมันก็เหมือนกับเป็นการอ้างชื่อไปโดยปริยายนะครับประมาณนั้นซึ่งคุณกันก็แบบไม่พอใจนะครับประมาณนั้นก็ขอโทษกันไปย้อนกลับมาประเด็นของแม่นิดนึงนะครับคุณแม่ก็บอกว่าที่ทำไมไม่แจ้งความทั้งนี้งี้งั้นแล้วก็เหมือนกับว่าทำไม ลูกต้องมารับผิดชอบด้วยนะพี่หนุ่มแกพี่หนุ่มแกก็อธิบายให้ฟังว่า เหมือนกับทางฝั่งคุณกันก็พยายามถามว่าเหมือนคุณแม่ต้องการอะไรคุณแม่ก็เหมือนต้องการให้รับ ให้ทางฝั่งทางคุณแม่รับผิดชอบเรื่องการรักษาพยาบาลลูกกับไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี้ยนะครับประมาณนั้นคุณกันก็พยายามอธิบายนะแต่กับคุณแม่ก็ไม่เข้าใจจนแบบพี่หนุ่มต้องช่วยอธิบายว่าอ่ะเหมือนคุณแม่ ไปซื้อรถคันนึงกับเซลล์แล้วปรากฏว่าเซลล์เนี่ย เป็นรถที่ขโมยมาคุณแม่ว่าต้อง เซลล์ต้องรับผิดชอบหรือคนซื้อต้องรับผิดชอบคุณแม่ก็บอกว่าก็ต้องเป็นเซลล์รับผิดชอบทางก็คือพี่หนุ่มก็เนี่ยมันก็เหมือนกันว่าทางคุณแม่ก็บอกว่าในเมื่อ เรื่องจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากคุณเกศดังนั้นคุณเกศก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบนะครับประมาณนั้นหรือจริงๆต้องรับผิดชอบคนเดียวด้วยซ้ำแต่นี้มันก็เหมือนกับมันก็มีการตกลงไม่ลงตัวนะครับก็เลยไม่รู้ว่าตกลงไอ้สามล้านสองเนี่ย น่าก็น่าจะแบบหารร่วมนะครับประมาณนั้นก็ ของวันนี้ก็ปวดหัวนิดนึงนะครับเพราะมีการแบบเถียงไปเถียงมาประมาณนั้นก็ใครคิดเห็นยังไงกับคลิปนี้ก็กับกับเทปนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับ